สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับซอดาวจัดให้อีกแล้วนะคะ และก็วันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีเรามีส่งรถหรูให้ลูกค้าอีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะไปไกลถึงเชียงใหม่เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกรถกับรถบ้านคุณเอ็กซ์ได้นะคะ ใครที่สนใจรถมือสองอยู่นะคะ คุณภาพดีนะคะ เปิดใจให้รถบ้านคุณเอ็กซ์ดูแลคุณนะคะ ออกรถกับรถบ้านคุณเอ็กซ์นะคะ ง่ายมาก แค่นอนสไลด์โทรศัพท์นะคะ อยู่ที่บ้านก็สามารถออกรถได้นะคะ เคสนี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถเลยนะคะ เพียงแค่เปิดดูออนไลน์นะคะ เห็นรถของรถบ้านคุณเอ็กซ์นะคะ โอนจองมามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงเชียงใหม่เลยนะคะ แล้วก็อนุมัติแล้วสไลด์ไปส่งรอรับรถที่บ้านได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเอารถไปขึ้นสไลด์แล้วไปรอดูกันว่าถึงแล้วลูกค้าจะชอบรถของเราไหมนะคะ ก็วันนี้นะคะซอดาวขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปด้วยว่า เราจะมีรถมารีวิว หรือว่าจะมาส่งรถคันไหนกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ